สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับผม พบกับผมนะครับนาย Justinated นะครับผมวันนี้มาพร้อมกับน้องโยอิมิยะนะครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับระบบใหม่ที่เข้ามาใน patch 2.1 นะครับผมนั่นก็คือระบบตกปลานั่นเองนะครับซึ่งของรางวัลใหญ่สำหรับการตกปลานะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลยครับผม หอก Catch นี่หอกอันนี้เลยนะครับ หอก Catch เนาะซึ่งเป็นหอกที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นหอก4ดาวสายฟรีที่ว่าดีสุดๆไปเลยนะครับเนื่องจากว่าตัว stat ของเขาเนี่ยเป็นค่าพลังโจมตีพื้นฐานเนาะแล้วก็ได้ stat รองเนี่ยเป็นเรื่องของอัตราฟื้นฟูพลังงานนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้เลยนะครับคือค่าความสามารถของมันคือ เรื่องของ skill ultimate ของตัวละครของเราเนี่ย ตัวละครที่เราใส่หอก Catch เนี่ยนะครับมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 16% แล้วก็มีอัตรา critical เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจากความเสียหายท่าไม้ตายเนี่ยอยู่ที่ 6% นะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาให้ทื่อๆเลย 16 กับ 6% เนาะแล้วก็ที่ขัดเกลาระดับสุดท้ายคือขัดเกลาระดับ 5 นะครับ ความเสียหายท่าไม้ตายจะเพิ่มขึ้นเป็น 32% ส่วนอัตรา crit เนี่ยจะอยู่ที่ 12% เลยทีเดียวนะครับซึ่งในการขัดเกลาก็จะใช้อุปกรณ์เป็นอันนี้เลยนะครับ Ego Sake Vessel ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีให้ 4 กล่องเลยเนาะแล้วก็มีตัวหอกให้ 1 ชิ้นนะครับเพราะงั้นโดยรวมแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำการตกปลาจนครบทุกอย่างเนี่ยเพื่อนๆจะได้ทั้งหอกแล้วก็ของขัดเกลาเนี่ยครบถ้วนเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าจะได้ขัดเกลาขั้นสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับ เพราะงั้นถือว่าเป็นหอกสายฟรีที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับที่ได้จากการตกปลานะครับผม ซึ่งถามว่า ตัวการตกปลาเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับเพื่อให้ได้หอกชิ้นนี้แล้วก็อุปกรณ์การขัดเกลาทั้ง4ก้อนนี้นะครับ วิธีการก็คือต้องตกปลาให้ได้ทั้งหมด5ประเภทด้วยกันอะไรบ้างมาลองดูกันนะครับอันแรกเลยคือปลาตัวนี้นะครับคือตัว raimei angelfish นะครับผม นะครับอันนี้แล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Golden Koi ตัวที่2เนาะมีตัวที่3เป็นตัวของ Rusty Koi นะครับทั้ง3อย่างนี้นะครับจะใช้ในการสร้างตัวของหอก catch ตรงนี้นะครับผม ส่วน อุปกรณ์ที่ใช้ในการขัดเกลาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยตัวเดิมนะครับตัว raimei angelfish เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ที่เหลืออีก2ตัวเนี่ยจะเป็นตัวของปลาปักเป้านะครับ Pufferfish ตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวปลาปักเป้าเขียวตัวนี้เนาะ Bitter Pufferfish ตัวนี้นะครับใช้พอสมควรเลยเนาะเพราะงั้นก็ นะครับในการตกปลาพวกนี้นั้นนะครับก็จะมีจุดเฉพาะสำหรับการตกปลาทั้ง5ประเภทนี้อยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับว่าจุดตกปลาที่เฉพาะสำหรับไอ้พวกปลาทั้ง5ชนิดนี้มีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปตกปลาทั้ง5ชนิดกันนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมก่อนนั่นก็คือเหยื่อครับผมหรือว่าตัวเบ็ดตกปลานั่นเองเนาะซึ่งตัวเหยื่อที่เราจะใช้นะครับในการ ตกปลาทั้ง 5 ชนิดนี้มีอะไรบ้างนะครับ มันจะประกอบไปด้วย 2 อันนี้เนาะนี่นะครับ ตัวของFalse Worm Bait นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Fake Fly Bait เนาะเพื่อนๆก็ต้องไปตกปลาตัวมาตรฐานเลยเนาะก็คือตัวนี้นะครับเมเดกะนะ โดยสูตรหนึ่งอันสูตรในการทำตัวของเบ็ดเนี่ยแต่ละอันเนาะจะใช้ปลาตัวนี้นะครับทั้งหมด 3 อันนะครับ3 ตัวมีด้วยกัน 3 ตัวเนาะทุกคนก็ต้องไปตกปลาให้ได้ทั้งหมด 6 ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ทำการแลกสูตรอาหารปลาตัวนี้นะครับ ตัว False Worm Bait แล้วก็ตัวของ Fake Fly Bait นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ไปทำการ craft นะครับ จุดที่เราใช้ในการ craft เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลย จุดเหมือนจุดที่เราเอามา craft พวกของอัพตัวละครต่างๆเนาะก็คือมาตรงนักเล่นแร่แปรธาตุตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการ craft นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวเบ็ดเนาะนี่เลย 2 ตัวนี้นะครับ ตัวของ False Worm Bait นะครับ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ Berry นะครับ อันนี้หาได้ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวของ slime นะครับ Condensate เนาะก็ทำได้จากการตีพวก slime นะครับ ตัวนี้จะทำให้ได้ตัวของ False Worm Bait นะฮะ ส่วนอีกอันนึงก็คือตัวของ Fake Fly Bait นะครับ ใช้เป็นตัว Sakura Bloom นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตัวของHorsetail นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็หาได้โดยทั่วๆไปเนาะ โดยแต่ว่าตัวของ Sakura Bloom เนี่ยจะเจอที่เฉพาะอินาซุมะนะครับ จากนั้นทุกเพื่อนๆก็ craft ไอ้พวกนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ไปพร้อมตกปลากันได้แล้วครับ จุดแรกนะครับที่เราสามารถตกปลาทั้ง 5 ชนิดนั้นได้นะครับ ก็คือจุดตรงนี้เลยเนาะ บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงใกล้ๆกับเกาะตัวเกาะเมืองหลักมอนสเตดของเรานั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะใช้ warp ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณสปริงเวลตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินตรงๆมาตรงนี้เลยเนาะนะครับ บริเวณนี้เราก็จะสามารถตกปลาได้นะครับ ซึ่งปลาที่เราจะสามารถตกได้นะครับ ก็จะได้แก่ตัว pufferfish ทั้ง 2 ชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ pufferfish ปกติ แล้วก็ตัวของ bitter pufferfish นะครับ สามารถตกได้ทั้ง 2 ชนิดเลยเนาะ โดยเบ็ดที่เราจะเลือกใช้นะครับ จะเป็นเบ็ดอันนี้นะ ตัวของ Fake Fly Bait นั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถตกปลา 2 ชนิดได้จากตรงนี้เลยนะครับผม จุดต่อไปนะครับ ห่างจากกันไม่มากนะครับ อยู่บริเวณของข้างๆเกาะหลักมอนสเตดเช่นเดียวกันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ warp มาที่บริเวณ warp ตรงนี้เนาะนะครับ จากนั้นเดินตรงๆมาตรงนี้เลยนะครับ จุดตกปลาจะอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ โดยที่บริเวณนี้นะครับจะสามารถตกปลาที่เราต้องการใช้ในการ craft หอกได้ 1 ชนิดนะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับ Rusty Koi นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Rusty Koi เนี่ยเบ็ดที่เราจะเลือกใช้เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว Fake Fly Bait เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถตกปลาตัว Rusty Koi ในบริเวณนี้ได้เลยครับผม จุดต่อไปนะครับผมอันนี้อยู่สูงขึ้นมาจากจุดทั้ง 2 จุดเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ขึ้นมาทางเหนือหน่อยๆเนาะให้เพื่อนๆ warp มาตรงบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินตรงๆมาใกล้ๆกับ warp นี้เลยนะฮะ จะมีแม่น้ำอยู่สายหนึ่งตรงนี้นะครับผมก็สามารถตกปลาทั้ง 5 ชนิดนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยปลาที่เราจะสามารถตกได้จากตัว แหล่งตกปลานี้นะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ ตัวของ Golden Koi นะครับ ซึ่งตัว Golden Koi นะครับ จะใช้ตัวของ Fake Fly Bait เช่นเดียวกันนะครับ ในการตกเนาะ เพื่อนๆก็สามารถตกตัวของ Golden Koi ได้จากบริเวณนี้เลยครับ บริเวณข้างๆโรงไวน์นะครับ ผมก็สามารถตกปลา 1 ใน 5 ชนิดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีตัวที่สามารถตกได้ 2 ตัวเนาะ ก็คือตัวของ Pufferfish นะครับ แล้วก็ Bitter Pufferfish นะครับ โดยวิธีการตกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ วาร์ปมาจากวาร์ปนี้ก็ได้เนาะ หรือว่าจะเป็นวาร์ปนี้ก็ได้ แต่วาร์ปนี้จะไกลหน่อยนะ ถ้าแนะนำก็จากวาร์ปนี้อาจจะดีกว่านะครับ ก็ให้มาตกบริเวณตรงกลางเกาะตรงนี้เลยนะครับผม ก็สามารถตกปลาปักเป้าทั้ง 2 ชนิดได้เลยนะครับ ตัวเบ็ดที่ใช้ก็เป็นตัวของ Fake Fly Bait เช่นเดิมนะครับ จุดต่อมานะครับ จะเป็นจุดบริเวณข้างๆกับหมู่บ้านฟิงซีตรงนี้เนาะ ให้เพื่อนๆวาร์ปที่วาร์ปตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้ามน้ำตรงกลางตรงนี้มาสู่บริเวณแอ่งน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงบริเวณนี้จะมีพวกเสาไม้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับผม ให้เพื่อนๆสามารถมาตกปลาได้นะครับ โดยที่บริเวณที่สามารถตกปลาตรงนี้นะครับ ก็จะตก ปลาได้ประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของ Bitter Pufferfish นั่นเองนะครับ โดยเบ็ดที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวของนี่เลย Fake Fly Bait นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถตกปลาชนิดนี้ได้ครับ จุดต่อมานะครับ จะอยู่ที่เมืองใกล้ๆเมืองหลี่เย่นะครับผม จะข้ามมาทางด้านหลี่เย่บ้างนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับวาร์ปที่บริเวณตรงนี้เนาะ แล้วก็เดินตัดชายหาดมานะครับ จะเห็นตัวของเรือนแพอันนึงนะครับ บริเวณนี้เนาะ ที่เราสามารถมาตกปลาได้นะครับ ซึ่งปลาที่เราสามารถมาตกได้ที่บริเวณนี้เนี่ย จะมีด้วยกัน 2 ชนิดเลยด้วยกันนะครับ ตัวของ Golden Koi นะครับ แล้วก็ตัวของ Rusty Koi นั่นเองนะครับ ซึ่งเบ็ดที่เราใช้ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ Fake Fly Bait นะครับ จุดต่อมานะครับผมก็จะเป็นบริเวณตรงสะพานตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆวาร์ปที่วาร์ปนี้เนาะ แล้วก็เดินตัดข้ามสะพานมาเลยนะครับ บริเวณรอยต่อสะพานนี้จะมีจุดตกปลาให้เราอยู่นะครับผม ซึ่งบริเวณนี้ก็จะสามารถตกปลาในชนิดเดียวกันกับคราวที่แล้วนะครับ ก็คือตัวของ Golden Koi แล้วก็ Rusty Koi นะครับ เบ็ดตกปลาที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ Fake Fly Bait นะครับ ก็สามารถตกปลาทั้ง2ชนิดได้เลยนะครับผม บริเวณต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริเวณแอ่งน้ำตรงนี้นะครับสระน้ำตรงนี้เลยนะ เพื่อนๆสามารถมาได้2ทางเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการวาร์ปจากตรงนี้แล้วก็บินข้ามมา หรือว่าจะวาร์ปจากดันตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าวาร์ปจากดันตรงนี้ก็คือเพื่อนๆจะต้องทำการลอยขึ้นมานะครับ จะมีกระแสลมพายุอันนึง เนี่ยข้างหน้านี้นะครับ ในการพาตัวเพื่อนๆขึ้นมาอยู่นะครับ ซึ่ง บริเวณตกปลาตรงนี้นะครับ สามารถตกปลาได้ทั้ง2ชนิดนะครับผมก็คือตัวของ Golden Koi แล้วก็ตัวของ Rusty Koi นะครับเบ็ดตกปลาที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ Fake Fly Bait นั่นเองนะครับ ก็สามารถตกปลาได้ทั้ง2ชนิดเลย จุดต่อไปนะครับ ก็ยังคงอยู่ที่เมืองหลี่เย่เช่นเดียวกันนะครับ จุดนี้จะไกลสักนิดนึงนะครับ จะอยู่บริเวณขอบเกาะตรงนี้เลยนะครับผม วิธีการมาก็อาจจะมาผ่านตัวของดันที่เราสู้กับตัวชายก็ได้นะครับ แล้วก็เดินเลาะๆเกาะมาเนาะแต่ผมแนะนำว่าถ้าใครไม่ติดปัญหาเรื่องทรัพยากรมาก อาจจะ craft ตัวของเสา teleport มาปักไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วงที่เรากำลังตกปลาเก็บ หอก catch เนี่ยก็ปักวอร์ดไว้แถวๆนี้ก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งบริเวณที่เราจะมาตกปลาตรงนี้นะครับผมตัวลีเย่ฮาร์เบอร์เนี่ยนะครับเราสามารถตกปลาได้ 1 ชนิดนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Pufferfish นั่นเองนะครับ ตัวเบ็ดตกปลานะครับที่เราจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัว Fake Fire Bait นั่นเองนะครับ นอกจากเมืองมอนสตัดแล้วก็ตัวของเมืองหลีเย่นะครับผม ในเมืองอินาซุมะของเรานะครับ ก็ยังสามารถตกปลาได้เช่นเดียวกันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ warp มาที่ warp ตรง เกาะนาซูชิบีชตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดินตัดตัวชายหาดมาเนาะระหว่างทางอาจจะเจอซามูไรบ้างนะครับผมจากนั้นก็มายืนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ จะมีบริเวณที่ให้เราตกปลาอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งปลาที่เราสามารถตกได้จากบริเวณนี้เนาะก็จะเป็นตัวของ Bitter Pufferfish นั่นเองนะครับเบ็ดตกปลาที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้เนาะตัว Fake Fire Bait นะครับ จุดต่อมานะครับผมจะเป็นบริเวณที่เป็นจุดตกปลาที่อันตรายที่สุดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าตรงนี้ต้องทำการเตรียมตัวก่อนที่จะมาเป็นพิเศษเลยนะฮะบริเวณนี้นะครับคือเป็นบริเวณตรงเกาะตรงกลางของเมืองอินาซุมะนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆ warp ที่ warp นี้เนาะแล้วก็เรียกเรือเดินสมุทรนะครับจากนั้นก็เดินทางมาที่เกาะตรงนี้นะครับ เกาะตรงนี้จะเป็นเกาะที่มีน้ำเป็นไฟฟ้าเนาะถ้าเพื่อนๆแตะหรือว่าจุ่มเท้าลงไปในน้ำเนี่ยจะทำให้เกิด damage กับตัวละครของเราได้นะครับ ก็ระวังระวังตัวด้วยละกันนะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะมีพวก monster นะครับเกิดด้วยนะครับ ก็คือจะมีพวก slime น้ำแข็ง แล้วก็มีตัวของ Abyssmate ธาตุไฟฟ้าอยู่ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าอันตรายเลยทีเดียวเนาะให้เพื่อนๆเตรียมตัวก่อนที่จะมาด้วยละกันนะครับผม ซึ่งปลาที่เราจะสามารถตกได้นะครับผมบริเวณนี้นั้นจะต้องทำการปรับเวลาก่อนนะครับ ปลาตัวนี้จะสามารถตกได้ก็ต่อเมื่อเราปรับเวลาให้เป็น6โมงนะครับ6โมง6โมงเย็นเนาะ หรือจนไปถึง6โมงเช้านะครับ เป็นเวลาในเกมละกันนะครับ ถ้าเราปรับเวลาให้ อยู่ในช่วง6โมงถึง6โมงเช้าก็จะสามารถตกปลาชนิดนี้ได้นะครับ ซึ่งปลาที่เราจะสามารถตกได้ในที่แห่งนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัว raimei angelfish นั่นเองนะครับ เป็นปลาที่หายากที่สุดแล้วก็สามารถตกได้เฉพาะแค่บริเวณนี้เท่านั้นนะครับ ตัวของเบ็ดที่ใช้ก็จะเป็นตัวของ Fall Worm Bait นี่เองนะครับ ก็สามารถทำให้เพื่อนๆตกปลาชนิดนี้ได้นะครับ เกาะใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาใน patch 2.1 ก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับ สามารถตกปลาได้เช่นเดียวกันนะครับ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่บริเวณเสาตรงนี้เนาะแล้วก็เดินลัดชายหาดลงมานะครับ บริเวณนี้จะสามารถตกปลาได้นะครับ ซึ่งปลาที่เราสามารถตกได้บริเวณนี้นั้นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวของ Golden Koi นะครับ แล้วก็ตัวของ Rusty Koi นะครับ ตัวเบ็ดตกปลาที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ Fake Fire Bait นั่นเองนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามกับจุดตกปลาเมื่อสักครู่นะครับผมบริเวณตรงข้ามกันนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะว่ายน้ำข้ามมาก็ได้นะ หรือว่าเพื่อนๆจะวาร์ปผ่านวาร์ปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถตกปลาได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยจุดตกปลานี้จะสามารถตกปลาได้ 1 ชนิดนะครับผมก็คือตัวของ Puffer Fish ตรงนี้นั่นเองนะครับเบ็ดตกปลาที่เราจะเลือกใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยเนาะตัวของ Fake Fire Bait นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับจุดตกปลาทั้งหมดที่ผมพาเพื่อนๆไปนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าปลาที่สามารถตกได้จากบริเวณจุดต่างๆ ที่ผมพูดไปนั้นนะครับ ก็จะมีระยะเวลาในการเกิดอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่าเราสามารถตกได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ เพราะงั้นถ้าสมมติเราฟาร์มที่ไหนที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องรอสักประมาณ1-3 วันนะครับ บริเวณประมาณนี้แหละนะครับ ตัวปลาชนิดนั้นก็อาจจะ respawn ใหม่ขึ้นมาให้เราตกกันได้นะครับ ก็อย่าลืม ทุกๆวันนะครับ อย่าลืมไปเช็คตัวบริเวณทั้งหมดนะครับ ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับว่า สามารถตกปลาได้นะครับ ส่วนการรีวิวตัวของหอก catch นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าหอก catch ทำอะไรได้นะครับ หรือว่าตัวของหอกสามารถใช้ได้กับตัวละครไหนบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเรามาสรุปกันอีกทีละกันเนาะ ตอนนี้ผมทำตารางสรุปนะครับ ตัวของ ปลาที่ต้องใช้ทั้งหมดนะครับ ที่ใช้ในการฟาร์มทั้งตัวของหอก catch แล้วก็ตัวของอุปกรณ์ที่ใช้ในการขัดเกลาหอก catch มาให้นะครับผมก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากจะ enjoy กับ live stream ของผมนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยเนาะ www.twitch.tv/justinated นะครับ ผม stream ทุกวันนะ เวลา 18:30 น.จนถึง 22 น.นะครับ อย่าลืมเข้ามา enjoy กันเยอะๆนะ ส่วนว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ผมก็ขอตัวไปนั่งทำการบ้านคิดมาก่อนละกันนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม